สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเรากลับมาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายวันนี้ครูออนมีนะคะการทำเบนยิมมาฝากเด็กๆนะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆชูมือขึ้นมาสองมือแบบนี้นะคะอ่าข้างขวาจะกำข้างซ้ายจะเบ สลับกันกำเบ กำเบ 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 อ่าทีนี้จะมีเพลงมาประกอบด้วยนะคะ จับคู่ เด็กๆก็จับคู่กับผู้ปกครองนะคะครูออนจะจับคู่กับครูปุ้ยวันนี้ครูปุ้ยมาช่วยนะคะอ่าเราจะมาร้องเพลงแมงมุมเด็กๆร้องเป็นไหมคะ อ่าถ้าร้องเป็นนะคะช่วยกันร้องนะคะเดี๋ยว รอบแรกจะไปช้าๆนะคะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้เด็กๆก็หันหน้ากับผู้ปกครองนะคะเดี๋ยวครูออนจะหันหน้ากับครูปุ้ยครูออนจะแบครูปุ้ยจะ กำอ่าครั้งนี้ครูออนจะ กำครูปุ้ยจะ แบ แบบนี้นะคะอีกแบบนี้นะคะสลับกันแบบนี้แล้วร้องเพลงแมงมุมนะคะไปพร้อมๆกันพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วสามสี่ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว ทำได้ไหมคะเด็กๆ <coughs> อ่าทีนี้เราจะเพิ่มระดับขึ้นมาให้เร็วขึ้นนิดนึงอ่านะคะขออีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมๆกันนะคะ อ่า นี้นะคะประกบเข้าหากันแบบนี้ นี่ โอเคนะคะเด็กๆทำกับผู้ปกครองนะคะอ่าพร้อมแล้วสามสี่ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว อ้าวเราก็จะมาอยู่ในท่าแรก ใช่ไหมคะเพื่อเราร้องเสร็จแล้วโอเค อ่าเด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้วันนี้นะคะครูออนมีเกมมาฝากเด็กๆนะคะอ่า ช่วงเช้าที่บอกไปแล้วว่า การอะไรคะการออกกำลังกายนะคะเป็นยังไงคะ ทำให้อะไรทำให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะแล้วทีนี้ทำยังไงการออกกำลังกายมันมีการออกกำลังกายหลายอย่างนะคะวันนี้ก็จะมีกีฬานะคะอ่าเป็นอุปกรณ์นะคะกีฬาเนี่ยการออกกำลังกายนะคะ ดูรูปแรกเด็กๆเห็นไหมคะเป็นรูปอะไร รูปอะไรคะ รูปฟุตบอลใช่ไหมคะอ่ารูปฟุตบอลเรามีลูกฟุตบอลเสร็จแล้วเราต้องไป เล่นที่ไหนคะ เล่นในบ้านได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องไปสนามฟุตบอลในสนามฟุตบอลเนี่ยเขามีอะไรเพื่อที่เราจะได้เตะปึ้งเข้าไปมีอะไรคะ มีประตูใช่หรือไม่อ่าให้เด็กๆนะคะจับคู่เข้าไปอ่าลูกฟุตบอลต้องคู่กับประตูเออประตูใช่ไหมคะอ่า ใช่นะคะรูปที่สองรูปอะไรเด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ ไม้อะไร ไม้แบต ใช่ไหมคะไม้แบตต้องคู่กับอะไรคะ ถ้าไม่มีลูก มันจะตีได้ไหมไม่ได้ต้องเป็นลูกของ ลูกแบตเท่านั้นนะคะโยงเส้นไปอ่าต่อไปรูปที่สามรูปอะไรคะ รูปอะไรคะไม้อะไร ไม้ปิงปองไม้ปิงปองไปตีกับลูก เทนนิสได้ไหมลูกไม้แบตได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะต้องตีกับลูกของ ปิงปองอ่าลูกปิงปองไม้ปิงปองต้องตีกับลูกปิงปองใช่ไหมคะอ่าโยงเส้นไปรูปที่สี่ ชุดอะไรคะเด็กๆชุดอะไร ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเราไปว่ายน้ำแล้วมันที่ขาดไม่ได้คืออะไร มันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรหมวกใช่ไหม อ่าแล้วมีอะไรอีก มีอะไรคะ แว่นตานะคะกันน้ำเข้าตาอ่าเด็กๆนะคะโยงไปแบบนี้นะคะนี่คือกีฬานะคะกีฬาที่สามารถเด็กๆนะคะเล่นได้จะเป็นการเตะฟุตบอลอ่าการเล่นปิงปองการว่ายน้ำการเล่นแบด อ่าใช่ไหมคะเด็กๆสามารถเล่นได้นะคะเป็นการออกกำลังกายเบาๆนะคะ อ่าทีนี้เรามาดู การบ้านของเราวันนี้นะคะหนังสือชุดเสริมทักษะในหน้าที่สี่ สิบสามนะคะเขาว่ายังไงนะ เออมีรูปอะไรนะ มีรูปเด็กๆใช่ไหมคะอ่าให้เด็กๆระบายสีแล้วก็ฝึกนับตัวเลขนะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าใช่ไหมแล้วก็ให้เด็กๆนะคะลากเส้นตามรอยปะเลขห้า นะคะอีกหนึ่ง การอีกหนึ่งแผ่นนะคะหนังสือชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน้าที่สิบเจ็ดเพื่อนๆเขาก็ทำไมกันคะเด็กๆเขาทำไมคะ วิ่งใช่ไหมเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะบริหารขาแขนส่วนต่างๆของร่างกายนะคะบอกว่าให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพนะคะ ที่เพื่อนๆกำลังออกกำลังกายเนี่ยให้สวยงามนะคะครูออนฝากไว้นะคะมีสองแผ่นใช่ไหมคะมีสองเล่มนะคะฝากไว้สำหรับบ่ายนี้นะคะ อ่าครูออนฝากไว้แค่นี้เรามาเจอกันใหม่ กันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ